ขอที่หมาย2ในเขตบางโพงพางตรวจสอบ29
สน58 25ที่หมาย2เขตสน บางโพงพาง สอบ ผู้เสียชีวิต 1019แยก4นคร1120การยนต์ใครดูแลให้ผู้เจ็บเลย จงรายนำส่งโรงพยาบาลโรงประการ จาย รับทราบ มาแล้ว122 71 เปรต พระนครเปลี่ยน ชุมชนลงมาดูจัดที่ได้25ที่หมายกันเอง ชุมชนลงมาดูเป็นจัดที่ได้25
นะอย่างที่ผมบอกไปนะครับสายเส้นนี้นะครับนะสายเส้นนี้นะ ต่อเข้าตรงช่องตรงไมค์ ของวิทยุสื่อสารนะครับตัวไมค์ตัว 3.5 เนาะไอ้ตรงตัวช่องเสียบไมค์นอกครับปกติมันจะมี ขาใหญ่กับขาเล็กนะครับใหญ่ก็คือ 3.5 เล็กก็คือ 2.5 ครับนะเสียบที่รูใหญ่ครับ 3.5 นะครับอ่าฮะแล้วก็เปิดวล็อกนะครับเปิดวล็อกหมายถึงว่าวล็อกภายในเครื่องนะครับคือตัวเครื่องนะตัวนี้ไม่มีวล็อกภายนอกนะครับไม่มีวล็อกภายนอกก็เลยเปิดตัวเครื่อง ตัวเครื่องก็เปิดได้นะครับเปิดอยู่ที่ระดับประมาณ 4-5 นะ เปิดที่ 4-5 นะครับแต่ละเครื่องจะเมนูไม่เหมือนกันนะวล็อกนะ ไม่เหมือนกันนะครับอ่ะฮะเปิดที่ 4-5 นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ ตั้งช่อง ให้ตรงกับตัวนี้นะครับช่องไหนก็ได้ 01 02 อะไรนะแล้วแต่เลยครับมี 80 ช่องให้ตรงกัน นะครับโอเคนะครับแล้วก็สายเสียบตรงนี้เนาะเสียบมานะครับไม่ได้มีวงจรอะไรครับก็เป็นสายปกติเราเนี่ยแหละครับนะอย่างที่ผมบอกนะครับก็เสียบเข้าที่รูแจ็คของโทรศัพท์นะอันนี้ผมเป็นข้อความย้อนหลังเนาะของห้องพระนครนะครับกู้ภัยนะครับผมก็จะเปิดดูว่ามันสามารถไหมนะครับตัวเนี้ยมันไม่มีกดปุ่มบล็อกภายนอกนะครับมันก็เลย ไม่สามารถที่จะ เปิดบล็อกภายนอกได้นะครับแต่จริงๆบล็อกภายในก็ใช้ได้นะครับอย่างรุ่นนี้นะครับมันมีบล็อกภายนอกนะครับ กด F กด2นะครับก็จะบล็อกภายนอกด้วยแล้วก็เปิดบล็อกภายในด้วยนะครับบล็อกภายนอกหมายถึงว่าเวลาท่าน ขี้เกียจกดคีย์ตัวนี้ขี้เกียจกดคีย์ก็เอาปากจ่อที่ตัวไมค์เนี่ย มันก็จะกดคีย์อัตโนมัติได้เลยนะครับก็เป็นความสะดวกของวิทยาศาสตร์นะครับที่มันทำได้นะครับ นะส่วนตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับก็นะนี่เห็นไหมครับสายต่อแล้วนะครับไม่ได้ผ่านกล่องผ่านลิงก์อะไรนะฮะนี่นะฮะ นะครับห้อง นี่ครับ นี่เนาะ นะครับนี่ฟังก่อนเปิดให้ฟังก่อนครับ
6เปลี่ยน ทำแผลค่ะเจ็บเล็กน้อย สาธิตเฉลิมเผ่าทำแผลไปรอพอ คันที่16ปัจจุบัน1ไปไหนปัจจุบัน85ยกที่หมาย
สายเส้นเดียวนะเราไม่ยุ่งวุ่นวายมากเพราะถ้าเป็นกล่องลิงก์กล่องคอร์สอาจจะวุ่นวายนิดนึงสำหรับคนที่ไม่ทำไม่เป็น
เรียกขันเออรวันที่ 1จากพระนครเปลี่ยน มารับงานในระบบเปลี่ยน
เนาะทำไม่เป็นแล้วก็อาจจะแบบอุปกรณ์มันก็เยอะนะครับแต่ทำไม่เป็นนะครับก็นี่ในรุ่นนี้ครับง่ายๆเลยนะครับไม่ได้มีความยุ่งยากอะไรมากมายนะครับ นะเปิด นะครับไอ้ตัวนี้ก็จะกดคีย์หาตัวนี้นะครับนะ ก็คือเสียงจากตัวโทรศัพท์ที่เป็นระบบ Zello นะครับเสียงผ่านสายมาครับ มาเข้าตรงตัวช่องเสียบ 3.5 นะครับ ตรงไมค์นอกนะครับนะฮะแล้วก็มาเข้าผ่านตรงนี้ตัวนี้ก็จะกดคีย์ไปเห็นไหมครับสีแดง TX นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวรับนะครับ ตัวรับเสียงออกมานะครับก็จะมีเสียงส่งมานะครับขอบคุณครับจบการสาธิตนะครับ สายเส้นเดียวนะครับ